สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผมเจเจบอนไซนะครับ มาพบกับผมวันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนดินมั่งคั่งจิ๋วนะครับไซส์จิ๋วต้นนี้ครับผม ซึ่งเพราะว่าสารอาหารเขาหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งตัดใบออกนิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้เขาได้รับสารอาหารใหม่แล้วก็ให้เขากระชับเข้า อีกทีหนึ่งนะครับผม จากกระถางขนาดนี้นะครับผม เราก็จะมาย่อ ให้เหลือกระถางขนาดนี้นะครับ กระถางขนาดนี้เป็นกระถางเซรามิกนะครับ ผมก็จะให้เขาเล็กลงอีกนะครับ ความบางก็จะบางขึ้นมาอีกนะครับผม ก็ ยังไงนั้นก็ไปชมกันครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับผม ครับผมซึ่งก่อนอื่นเราก็จะ เอาเขาออกจากกระถางก่อนนะครับผม เอาเขาออกจากกระถาง แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็น ถังน้ำ ขวดละ ถังละ10 บาทที่ตามร้านค้าเรานะครับ ถัง น้ำที่เขามันรั่วแล้วนะครับ ที่เขาไปเปลี่ยนตามร้านค้านั่นแหละครับรั่วแล้วนะครับ เราก็มาทำการเอา ดินออกก่อนนะครับ ดินเก่าเขาออกก่อนนะครับผม ก็เหมือนเบสิกธรรมดาทั่วไปครับผม <laughs> ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เลี้ยงบอนไซไม่ยากครับผม เป็นเทคนิคง่ายๆเบสิกครับผม ถ้าใจรักแล้วไม่ยากครับผม สำหรับมือใหม่ท่านไหนที่ ชื่นชอบนะครับ อยากจะลองเลี้ยงดูนะครับผม ผมทำได้ท่านก็ทำได้เหมือนกันครับ นี่ก็เป็นมั่งคั่ง ต้นจิ๋วครับนานหลายปีแล้วแหละครับผม จำกัดเขาให้ไม่ให้เขา ไม่ให้ปุ๋ยเขาเยอะนะครับไม่ค่อยให้ ปุ๋ยไม่ค่อยเปลี่ยนดินครับผม เพราะว่าถ้าเปลี่ยนดิน เยอะนี่ เขาจะทำให้ใบเขาไม่เล็กนะครับผม นี่ก็ยังว่าใหญ่อยู่นะครับ ถ้า เปลี่ยนดินเขาบ่อยนี่ครับก็จะทำให้ ไม่เล็กนะครับผมใบเขา แต่ก็ดีนะครับเปลี่ยนดินบ่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ต้นไม้ก็จะสมบูรณ์นะครับแต่ว่าใบก็จะ ไม่ค่อยจิ๋วเท่าไหร่นะครับ ตัดแต่งบ่อยก็ มีส่วนเหมือนกันนะครับผม ตัดแต่งบ่อยก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้เขา จิ๋วนะครับตัดแต่งใบเขามันลิดใบเขานะครับผม ก็จะทำให้ เหมือนที่ว่านะครับ หลังจากนั้นเราก็มา ทำการตัดรากเขาครับสักหน่อยนะครับ ตัดออกเลยนะครับผม เขาไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากเปลี่ยนดินแล้วเราก็เอาไปไว้ ในร่มลำไรนะครับผม ร่มลำไรหน่อยนะครับ สัก 2-3 วันก็ออกแดดได้แล้วนะครับ สูตรผมจะทำประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกระถางครับผม ว่าเขาจะได้หรือเปล่านะครับ กระถางก็ยัง ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แล้วก็กระชับเข้าอีกนะครับผม กระชับตุ่มเข้าอีก เอาจนกว่าจะได้นะครับ สูตรผมนี่จะ1 ปีครับเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับผม1 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งจะดินของเขานะครับสูตรของผมนะครับ ถ้าอยากให้ใบเขาจิ๋วนะครับ <laughs> แต่ตัวนี้ยัง ไม่จิ๋วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยไอ้นั่นล่าสุดนี้นะครับ ปุ๋ย อาคาดามะไม่ใช่ปุ๋ยออสโมคตนะครับแม่ พูดผิดพูดถูกนะครับ ปุ๋ยออสโมคตไป และทีนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปก็เลย ทำให้ดูนะครับและก็อยากจะเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับผม ครับต่อไปแล้วก็จะเอาดินใส่ก่อนนะครับ ก็ใส่ตะแกรงนะครับ ใส่ตะแกรงกันดินเขาร่วงนะครับ บางครั้งผมก็เอาขุยมะพร้าวยัดใส่นะครับไม่ต้องใส่ตะแกรงก็ได้นะครับ เพราะว่ากระถางเขามันเล็ก แล้วก็ที่ดินมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ น้ำเขาระบายดีอยู่แล้วนะครับ ไม่รดน้ำเผลอเขาแห้งครับวันหนึ่งนี่ก็เผลอไม่ได้เลยนะครับผม เนี่ยกวาดดินออกก่อนนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นดินอะคาดามะนะครับ เพราะว่าดินมันเหลือนะครับจากแม่บ้าน ซื้อมาเลี้ยงแคคตัสนะครับผม มันเหลือนะครับผมก็เลยจะ ใช้ดินนี้นะครับ ปกติแล้วผมไม่เคยใช้นะครับ แต่วันนี้จะลองใช้ดูนะครับผม เพราะว่ามัน งามนะครับลองดูนะครับผม แล้วก็เบอร์เล็กนะครับทีนี้ต่อไปนะครับ ตามสูตรครูบาอาจารย์ท่านทำมาครับ ก็ลองดูนะครับ ทีนี้ก็เอา ต้นไม้เราลงไปนะครับกด หมุน ไปมานะครับ แต่สูตรผมนี่จะไม่รัดนะครับไม่รัดลวดรัดอะไรนะครับผม สูตรผมจะง่ายๆนะครับไม่รัดลวดนะครับ ที่ทำมานี่20 กว่าปีผมไม่เคยรัดลวด ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ แต่ถ้าเป็นทรงตกกระถางนี่ก็ควรรัดนะครับ แต่ผมยังไม่รัดนะครับทรงตกกระถางนะ แต่ว่าถ้ารัดได้ก็ดีนะครับผม จะเซฟต้นไม้เราได้ดีนะครับ ทำบอนไซ สูตรผมนี่ ง่ายๆครับ <laughs> ไม่ต้อง มีวิชาการมากมายนะครับผม ทำง่ายๆสไตล์เจเจบอนไซนะครับผม แล้วก็แทงลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เสร็จสิ้น กระบวนการเปลี่ยนกระถางนะครับผม แล้วก็แต่งใบก็สักหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็น้ำรดนะครับ น้ำรดให้เปียกๆเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มารดเลยนะครับ ใช้ขันน้ำเนี่ยนะครับรดเลย แค่นี้เขาก็อยู่ได้แล้วนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ ฝากกด ไลค์กด Subscribe ด้วยเลยครับผม เพื่อเป็นการให้กำลังใจเป็นการทำคลิปต่อไปครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม เจอกันอีพีหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ